เน้นๆใส่หนักๆเห็นต่างสวนมาได้เลยสวัสดีครับผมเดอะนายซ้ายวันเววันนี้อยู่กันที่รายการวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยหกวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก่อนจะไปรับฟังขอฝากทางลงทุนพี่ๆนะนะสายหมัดมวยนิดเดียวครับอยู่ที่ใต้โปรไฟล์มีรายละเอียดวางไว้อยู่ทักเข้ามาได้เลยต้นยกกลางยกปลายยกออกตัวมีหมดน้ำดีมาครับหนึ่งคู่ใส่หนักวันนี้ไปกันที่คู่เอกได้เลยครับเจ้าผลิตลูกเจ้าแม่สายวลีพบสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยชกกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไม่ต้องสาธยายเยอะพันลิตรมีดีเดินใส่เดินยัดโชว์ของให้เห็น สองสาม ไฟที่ผ่านมาเจองานหนักไฟนี้ขอเรียกฟอร์มจัดหนักกันหน่อยแล้วเดี๋ยวแถมชุดฟ้าลั่นสี่ตัวลั่นจังคนแรกพญาคุดเสือจันทกมวยไทยเดินยัดฟัดแน่ต่อด้วยชาติทวีนายกจอยปาจีนเดินเก๋าโชว์ฝีมือคนที่สามบรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัยเล็กกว่าอาวุธคมกว่าแน่นอนคนสุดท้ายพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวลีเดินแรงกว่าทั่วเวทีขอฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับพี่ๆนะนะยังไม่มีที่มีทางสำหรับลงทุนสายมัดมวยฝากไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ใต้โปรไฟล์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ